กลับมาเลยเลเวลสามเองน่าจะเพิ่งเข้ามาเลย เฮ้ย ไอ้
มากันนะ
เอ้า
อะไรอะอะไรอะทำไมลอยกันนะ
เฮ้ย
ตกแมป
เฮ้ยรถเราระเบิด
เฮ้ยบันทึกเลยด่วน บันทึกช่วงๆก็ได้อยู่นะ กดย้อนหลังไปช่วงๆไปอะ
ไต่ได้แค่ทีละเจ็ดสิบมือพี่เอกแม่งอ้วน บ้านมันอยู่ไหนวะเนี่ยหลงเลย หลงบ้านมันแล้ว
เอกเอกรู้เอกเอกรู้อยู่
นู่นไงอยู่ข้างล่างพอดีพอดีเลยนะ เดี๋ยวรอจังหวะผมโดดแล้วพี่สลับมานะ
เอ็กต้องเคลียร์ก่อนนะ
กดอะไรมาเต้บอกเลย
ไปละ
กดอะไรบอกเต้เต้บอกบอกเอกเลยนะ
ก็ สลับที่นั่งรถยังไงกดเหมือนกัน
อ๋อเออใช่ F F หนึ่ง
กดดู
F หนึ่ง
กดแล้ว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 
ตายซะตายตายซะตายคาเครื่อง
เออเอออ่ะ อ่ะเร็ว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 
กลางร่มละ กำลังลงหลังคาบ้านตรงๆเลย
มีคนมา
เอ้ย
บนหลังคาบ้านมีตัวหนึ่ง
บาสจริงเหรอ
จริง
มันมาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ผมล่อมัน
เออเออเออ
เขาเห็นผมนะ
อ๋อลุง
ตาย อ่ามืดแล้วได้แล้ว
ตายหนึ่ง ตายสอง
เฮ้ย
ไว้
เฮ้ยประตูเปิด โอ้ใส่ล็อกกันเต็มเหนียวเลยเว้ย
เออดิ
ลืมลืมลืม
อุ้ยโดนระเบิด ตัวอยู่หลังตัวหนึ่ง
สอง
ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง
กระสุนพอไหมนะเต้
เฮ้ยใครวิ่งวะ โอ้ยเฮียยิงไม่ทันมันเลยว่ะ ตายแล้วตายแล้ว
เขาอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
เอ่อ ทางตรงที่เราวิ่งมาเลยอ่ะที่เราวิ่งมาเลย
บอกตำแหน่งยากอยู่
ตรงบ้านพี่พี่ผมไม่ถูกว่ะเออพี่ไม่ได้ดูคลิปเมื่อกี้ด้วย
อ๋อเออ
เห็นแสงปืนอยู่แต่ไม่เห็นตัว
อ่าอยู่อยู่ตรงพี่เลยอยู่ตรงศพพี่เลยสองตัว
จะยิงอะไรมันพังตัววะนะ
เกิดคือการหยิบมีดไม่ขึ้นเนี่ย
ยิงรถพัง เออตก
เอาล็อกมาใส่เอาล็อกมาใส่เอาล็อกเอาล็อกเอาล็อกมาใส่เลย ล็อกไฟฟ้าด้วย มีล็อกไฟฟ้าไม่ใช่เหรอ ทำไมวะ
ไปบัสเงียบๆวะ หลุด
บาส
เออ
ไป
ธรรมดา
เฉยไม่ทัน
ปิดเครื่องเปิดใหม่เลย
เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยจะช็อตจะช็อต ไม่ไหวไม่ไหว ไม่มีถุงมือเลย
เดี๋ยวตายเป้ไม่คุ้ม
เอาหน้าถือว่าถือว่าแก้เบื่อ มาเล่นกับบ้านมันก็มาเล่นกับบ้านมันสร้างแผลเยอะ
พี่จะเอาปืนนี้
บ้านมันทำยากพี่
เขาจะเขาน่าจะมาโถมกันที่บ้านนี้นะ
เออ
อุ้ยตายเรียบร้อย
หมดแล้วปิดจ็อบปิดจ็อบแล้ว
เต้ตาย
อืม
ไปเลิกกลับบ้าน
นะ
<laughs>
แต่ก็ได้เล่นเฉย
นี่รอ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 
มันทำอะไรมันต่อยพี่เหรอ
เออมันต่อยมันต่อย
ผมมีมีดให้นะเอามีดฟันแม่งเลย
นี่
มันแมน มันแมน <laughs> มันแมนเขาตีกัน
นี่โดนโดน
<laughs>
โดน นี่โดน
เอ้ยเอ้ย
โดน
เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ย
เอ้ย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 เออนั่นแหละเอ้ยเออเออ
<laughs> ยืนดู นึกว่ามันมีปืน
นี่
ตัวตัวต่อตัวไม่มีลุมตัวต่อตัวไม่มีลุม
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
เอาเลยครับเอาเลยไม่มีลุมไม่มีลุม
บอกเขาลุกนุกลุกนุก
อุ้ยสลบเลย
<laughs>
เฮ้ยไม่มีเตียงด้วย
เอา เรียบร้อย
เอาไงอ่ะ
นะ
ทำเตียง
อีกอีกคู่หนึ่งไหวเปล่า
นี่
<laughs> อ๋อ
คือชกดีแล้วเหรอเนี่ย
ยัง
นั่นน่ะสิ
ไม่มีอะไรเลย
พี่ต่อย พี่ต่อยซอมบี้แทบตายอ่ะ
เห็นเขากล้ามอยู่เนี่ยมันเป็นเล่นไป
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกลุกดิลุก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  เฮ้ย
เอาเอา
อุ้ยเต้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 ถือปืนนะเต้มาลองมายิงนะ
หยุดหยุดหยุดอย่าหยิบปืนนะอย่าหยิบปืนนะ
โอเคโอเคครับโอเคไม่หยิบไม่หยิบถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
โอ้แต่ละคนนี่ไม่ไหวเลยอี
<laughs>
อันนี้จะฟาร์มที่นี่เหรอครับ
เขา ไม่มี skill เลย
เหมือนกัน
อ๋อตายตายแล้วมาเกิดครับ
ก็ต่อย
อ๋อ แล้วจะฟาร์มที่นี่ไหม
อ๋อยังไม่ได้ฟังตัวเปล่าเลยไม่ไม่มีของ
ไม่ใช่ ถ้าจะฟาร์มผมจะได้ให้ฟาร์มก่อนไง เดี๋ยวให้ทีมถอยไปก่อน
เอ้ยต่อยได้สามหมัดสี่หมัดมันก็ยิงก็เพกเลยเรียกไม่ต่อย
ครับ
ครับ
หมัดเดียวร่วงไม่เตะเอาเตะเอา
นี่สับพวกไก่ก่อน
ไอ้เหี้ย เต้ในศพที่มีมีกระสุนอยู่นะ
ตรงไหน
อยู่ข้างบนหลังคาโกดังอยู่ข้างบน
บอกแล้ว เฮ้ย
หกสาม
พี่พุ่มหน้าเราผมว่ามีแน่ๆตรงเสาไฟหน้าผมเลยเนี่ยเสาไฟเสาไฟเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ ซ้าย หลัง barrier เนี่ย นั่นไงนั่นไงมีจริงด้วย
เต้สองตัว
โคตรกากไอ้เหี้ยพี่อะ
ไอไอถอดเสื้อมาเชนเต้นี่ใช่ไหม
มาเต้กำลังวิ่งเข้าหลังห้าโด
โอเคโอเค เห็นละเห็นละ
ยิงได้ปะ
ยังยังยัง
มีปืนไหมเนี่ย
วิ่งไหวมากวับมีมีมี มันนอนอยู่นอนอยู่ยิงอะนะ
ยิงเลย
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยมันอยู่ใต้หลังไอ้ต้นไม้ว่ะยิงทะลุไอ้ยลากไม้ได้ไหม
ได้
ตายตาย
อยู่หลังโลงขาวแล้วเต้
โอเค
ระวังนะข้างในเอง
พี่บาสอยู่ไหน
กำลังวิ่งเข้าไป
อ๋อ
ไม่มีปืนละ
ตัวนึงอยู่ไหนวะ ไปเลย
ยิงรถยิงรถ
ตาย
เฮ้ยเต้มีตัว
กระสุนหมด
เฮ้ยอืมแม่งเห็นกูอีก
เนี่ย เห็นไหมมันยิงพี่อยู่เห็นไหม มันนอนอยู่ในพุ่มนะเต้
มันออกแล้วมันออกแล้ว ตาย มันดี
สวย <laughs> มันต้องสอง อ๋อจัดไปครับ
อืมเสียงอะไรอ่ะ
ปืนพี่เต้
ไม่มีอีกนัดนึงตอนที่ยิงคุณนะ
มันใช้ปืนกลยิงนี่ไงมันอยู่นี่ชั้นสองฝั่งพี่แหละ
ผมยิงเสร็จปุ๊บ
มันอยู่กลางลานอ่ะไม่ใช่
อืม
อ้อมมายิงกูยังไงวะไอ้กูมองอยู่ตั้งนาน
ตายตาย พี่แจ๊บไอตัวยิงพี่ตายแล้ว
อืม คุณไฟฟ้าตรงนี้
แจ๊บขอดูหลังคาฝั่งผมให้หน่อย
ผมผมตายอยู่ดิ
เอ้าตายเหมือนกันเหรอ
ก็เมื่อกี้เต้บอกอยู่ก็เมื่อกี้ผมโดนยิงตาย
โอ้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  กูว่าแล้วไอสัตว์ลงยอดไม้ไอ้เหี้ย
ตายสอง
แต่
ตาย
อืม ต้องมีอีกตัว
ตรงตรงบันไดนะ
อ๋อชั้นสองเต้
อยู่ห้องนั้นใช่ไหม
นอนเออบนห้องนี้ที่พี่ยิงถ้าขึ้นไปปุ๊บซ้ายมือ
ยังไง
มันนอนมันนอนอยู่มันนอนอยู่
ตาย
สวย
ตัวนี้เลยยิงผม
โอ้เขาจัดของกันเดือดๆมาครับ เต้ลงมา ลงมาลงมาลงมา เห็นเปล่าหลังต้นไม้อ่ะเออ เต้ตาย เวรกรรม
ไม่มันอยู่ตรงหญ้า
เต้ไม่มีผลกระสุนเบี่ยงออกเหมือนเดิม เป็น ที่เดิมเหรอ
ตายแคนดี้
เต้เข้าเกมมายัง
เข้าแล้วผมวิ่งมาไอ้นี่แล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ยถึงที่แล้ว
เฮ้ยวับวับแปลกๆจังวะ
ตายหนึ่ง ตายสอง
ขึ้นไม่ได้ร่วงกูว่าแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
เห็นไหมมันยิง
เต้เต้ยิงแล้ว
ผมยิงแคนดี้
เดี๋ยว
เออ
สามโดมฝั่ง ลงซ่อมรถ
ใช่
อืม
หลังสุดเลยหลังสุดเลย
ระวัง
นั่นไงเจอตัวละ
สอง
ไปเจอแล้วเจอแล้วเต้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 ตัวกลางอยู่ตัว
ตาย
ไม่สุด
อยู่ไหนนะ
ฮะ
นี่นี่ตัวเดียวบนหลังคาเลย
หลังคา
โดดโดดลงแล้วโดดลงแล้วโดดลงแล้ว
พี่เก็บปืนก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมันวิ่งอยู่ตรงพี่เลยนะเมื่อกี้
อืมระวังนะพี่โฮ ระยะคือพี่หกจุกเปรตเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวพี่เอาเป๋าใส่ตู้ไปก่อนแล้วพี่เอาใบใหม่ให้พี่
เฮ้ย
ข้างหน้า
เอ้ยเอ้ยตรงรั้วแตก
ตรงรั้วตรงรั้ว ตายแพนเทอร์
อ๋อสวย
พี่บาสตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
โอเค
รักแมวเก้าชีวิตตายยาก
เหลืออีกตัวหนึ่ง
เกือบตาย
แถวแถวพี่หกอ่ะ
ตรงหลังคา
อ่าโอเคผมเจอตัวละ
เตรียมโดดแล้วกัน กระเป๋าอยู่ตู้
ที่อะไร
ใช่ใช่
เย้ยโดนหัวมันไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้
ไม่โดน
กระเป๋าอยู่ตู้บูมนะ
พุ่มพุ่มพุ่ม
เฮ้ยเฮียกระสุนหมด
ลืม ไปแล้วไปคืน
ไอ้เฮียกระสุนไม่เข้าแม็กอีกแล้ว
หมดแล้วสอง
ตาย
โดนโดนอุ้ยโหเกือบตายยิงมันเป๋แล้ว
บันไดขึ้นบันได
เฮ้ย
ไม่เห็น
บีบี
ขึ้นข้างพี่ตัวหนึ่ง
สองตัวเหรอ
ผมไม่เห็น
สองตัว มีตัวขึ้นบันได
ผมไม่เห็นขอโทษด้วย
เดี๋ยวแล้วคือ
เอเค
เฮียหมด
โอ้โหไอ้เหี้ยปีนขึ้นชั้นบนไกลๆ
อ๋อโอเคเห็นตัวละ นอนกันอยู่ ตายหนึ่ง ตายสอง
สามตัวเมื่อกี้ไอ้สองตัวสองตัวที่ยิง แต่มุมพี่มัน
พี่เอกสองหน้าต่างด้านหลังให้หน่อย ใช่โค้ผมอะผมจะวิ่งกลับบ้าน
เอาพี่ก็อยู่นะ
โอเค เออยิงอะไรก็ยิงแม่งนั่นแหละ
พี่อยู่ตรงเสาไฟฟ้าเต้
เออมัน ถ้ามันไม่มาเนี่ยมัน มันดักแน่
โอ้ยนี่ไง
เฮียยังไม่ถึงไหนเลย
เดี๋ยวสโคป อีกแล้วเจอบนหอบังคับการตัวหนึ่ง
กำลังไปกำลังไป โอเค ขอตั้งฝรั่งในตัวข้างนิดนึง
หอบังคับการคุณยอด
ที่ของของ
ตายหนึ่ง
อืม โอเค เก็บฝรั่งในตัว
วิ่งมาเสายอดฮิตเลยพี่มีปืน
ไม่ไม่พี่มีสกาอยู่ พี่กด
ระวังนะ
รับรับของมาอยู่
อู้เหลี่ยมเล่นหมดเลยทัดตึกนั้นนะ ใครยิงวะ
ตั้งเต็มตั้งเต็ม
เต้ข้างหลังเองชุดส้มเต้
แม่ง
ตายตัวนึง เหลือ เอ็ม พี ไฟว์ ข้างหลัง
ไม่เอเอเอ็มเคสิบแปด เอ็มพีไฟตาย
อุ้ยผมโดน
โดนอยู่ตรงไหนวะ
เย้ย
ตาย ไอตัวที่ยิงพวกพี่ตายแล้ว
เอ้ยเชี่ยเอ้ย
ไม่ไม่เต้เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่แถวหอบังคับการเต้เหลืออีกตัว
ตายหมด
ไว้เออ
เอ่อฝั่งพี่ฝั่งพี่มีรอดสองตัว อีกมีหลุยตัวนึงอะ
อ้าวเอาแม็กมาอีก
เร็ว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 
ตายหมดเลยพี่ โดนซ้ายขวาวะ
แตกอะ
ไม่แตกไม่แตก
ไปไปไป
ในป่า
ตายหนึ่ง
ป่า เสาก็เสาสัญญาณใช่ไหมเนี่ย
ถ้ามาไอเออเสาไฟเสาไฟฟ้าเต้โดนอยู่ผมเราไปเสริม
บนเสาโทษ เออ กำลังวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป ตามตะแจ๊บอยู่ อ้าวข้างในก็มี
บันไลละ
ข้างนอกก็มีเฮีย
ไม่มี มีตัวมีตัวยิงจาก
เต้มันวิ่งข้างล่างเต้
ยิงดิ ตาย หนึ่ง
เป็นสูบ ตายตายเป็นสูบตายละ กลับบ้านด้วย
ไหนเบ้
อืมเหี้ยเอ้ย
ตรงไหนต้องเขาอ่ะ
เออ ยัดกระสุนปืนอยู่เมื่อกี้
อะไร โอ้ยไม่งั้นต้องยิงขนาดนี้นะ